อ่ะพี่น้อง มาที่ต้นองุ่น ที่โดนแมลงมันกัดอีกคลิปหนึ่ง คลิปที่แล้วผมก็ลงไปนะพี่น้อง แต่นี้ผมมาลงวันนี้ ผมก็จะมาถามพี่น้อง ให้พี่น้องคอมเมนต์มาหน่อย นี่เป็นพันธุ์ อ่าเป็นสายพันธุ์ของ ซูเปอร์สวีทพี่น้องไม่งาม มันแคะมันแกนมันแดง อย่างนี้เลย เพราะว่าอะไรพี่น้อง ผมลง อี พี ที่แล้วไปคลิปที่แล้วไป เนี่ย เรื่องแมลงมันกัด มันกัดเอาเซลล์ เปลือกมัน นะ กัดเอาเยื่อหุ้มแกนของมันนะไปหมดเลย มันก็ค่อยๆพอกออกมานะ แต่ต้นข้างบนเห็นไหมครับพี่น้อง ต้นข้างต้นข้างบนเนี่ย อันนี้คือข้างล่างใช่ไหมโคนมัน อันนี้คือข้างบน เห็นไหมลำมันจะใหญ่กว่าข้างล่าง ข้างล่างนี่นิดเดียว เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง ต้นนิดเดียวแต่ข้างบนน่ะต้นใหญ่อยู่ ถึงต้นใหญ่ก็ไม่งาม นะพี่น้อง มันแคะมันแกน มันแคะมันแกนมันแดง มันมันยอดแดงๆเหลืองๆไปงั้นไม่เหมือนต้นอื่นครับ พี่น้อง เพราะว่ามันโดนมา เป็นสองสามเดือนแล้วมั้งพี่น้องเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงทันที ผมจะมาถามพี่น้องอย่างนี้ เราใช้ต้นของมันเนี่ยเป็นสะพาน เป็นสะพานเชื่อมได้ไหม คือผมจะไปเอาต้นเนี่ยไปเอาต้นของมันเนี่ย ตัดต้นของมันมา แล้วก็มาทาบกิ่งเชื่อมข้างล่างและเชื่อมข้างบนอย่างเงี้ย มันจะถึงกันไหมพี่น้อง มันจะถึงกันไหม มันจะเร็วกว่าไหม อันนี้รู้สึกมันช้าเหลือเกิน ผมว่าอีก น่าจะอีกหลายเดือนน่ะพี่น้อง น่าจะอีกหลายเดือน นะ น่าจะอีกหลายเดือน นี่ถ้าผมมี อ่า ถ้าผมมีตอ อ่า ตอหนึ่งหกหนึ่งสามสูงสูงอะนะ ผมจะเอาตอหนึ่งหกหนึ่งสาม มาฝัง อ่า แล้วผมก็จะเสียบกิ่งตรงนี้เลย ทีนี้มันไม่มีพี่น้อง มันไม่มี ทีนี้ผมก็จะถามพี่น้องว่าเราใช้กิ่งของมันเนี่ยมาเป็นสะพานเชื่อมมาเนี่ย เนี่ย มา มาเชื่อมตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็เขียน มัน มัน มันจะเชื่อมกันได้ไหมพี่น้อง นะ พี่น้องช่วยคอมเมนต์มาหน่อย ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย ไอ้ ไอ้ <coughs> ต้นที่ไอ้แมลง แมลงปีกแข็ง มันกัดจนรอบเหลือแต่แกนเนี่ยผมจะใช้วิธีเชื่อมพี่น้อง ใช้วิธีเชื่อมมันจะได้ไหมพี่น้องมันจะได้ไหมครับ นะ มันจะได้ไหม เดี๋ยวนี้รู้สึกมันช้าเหลือเกินมันไม่โตผมไม่ทันใจซะแล้ว ไม่ทันใจ ผมก็เลยลงคลิปมาถามพี่น้องนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ เพียงแค่นี้ ขององุ่นข้างบ้านชายทุ่งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องสำหรับ คลิปที่มาถามพี่น้องว่ามันสามารถ เอาต้นมาเชื่อมกันได้ไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ